เล่าเรื่องเหรียญทองเหรียญทองยิงปืนใช่ไหมที่ติดหน้าอกนี่ใช่ไหมฮะ คือผมเนี่ย เอาเรื่องยิงปืนก่อนนะครับ ก่อนมาเป็นตำรวจเนี่ยมันก็ได้เหรียญยิงปืนเหรียญทองของกรมการปกครองแต่กรมการปกครองมันยิงง่าย ไอเหรียญปลัดอำเภอที่เขามาติดกันเนี่ยเหรียญในอำเภอเหรียญปลัดอำเภอที่เขามาติดกันเนี่ยนะครับอันนี้จะยิงง่าย ยิงง่ายตรงแค่ยืนยิงช้าเนี่ย ยืนระยะยี่สิบห้าเมตรแล้วก็ยกปืนยิงมือเดียวยิงช้าแล้วก็นับคะแนนกันนะครับถ้าคะแนนเก้า เก้าสิบหก ขึ้นไปมั้งก็จะได้เหรียญทองนะฮะเก้าสิบหกขึ้นไปลองมาก็เหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรเนี่ยที่กำนันผู้ใหญ่บ้านจะติดอกกันนะผมได้เหรียญนั้นมาก่อนนะครับพอมาเป็นตำรวจ เขาก็มียิงระบบ พี พี ซี ที่เป็นรูปดาวรูปดาวอะนะที่ผมติดสมัยเป็นร้อยตำรวจตรีนะฮะ ผมไปอบรม หลักสูตรในร้อยตำรวจเนี่ย เขาก็บังคับให้ไปยิงที่สนามเขาน้อยปืนที่ยิงก็เป็นปืนสมิธ โมเดิร์นสิบ ปากจิ้งจกด้ามเดิมๆนะครับไม่ใช่ด้ามแต่งนะด้ามเดิมๆปืนเดิมๆปืนหลวงเนี่ยที่ให้นักเรียนฝึกซ้อมกันเนี่ย เขาเรียกปืนปากจิ้งจกรีวอลเวอร์ขนาดจุดสามแปดถ้าภาษานักเล่นปืนเขาบอกปืนห่วย ปืนห่วยนะครับและลูกกระสุนที่อัดเนี่ยก็เป็นของ ของตำรวจอัดเองเป็นลูกซ้อมจุดสามแปดกระสุนนัดละเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเขาก็จะแจกนักเรียนให้ยิงคนละหนึ่งร้อยนัด นะครับก็ฝึกท่ามือเปล่ากันอะไรกันแล้วเข้าช่องยิง นะเข้าช่องยิงเพื่อนที่อบรมหลักสูตรนรยี่สิบสี่รุ่นเดียวกับผมเนี่ยจะรู้นะครับเราอบรมกันสองร้อยกว่าคนก็ไปเข้าช่องยิงกันพอไปดูเป้านับคะแนน ผมยิงครั้งแรก ในชีวิตที่เข้าระบบการยิงต่อสู้ยิงต่อสู้เนี่ยยิงต่อสู้ระบบ พี พี ซี นี่จะมีท่าชักปืนมาฮิประดับเอวระยะเจ็ดหลาฮิประดับเอวระยะเจ็ดหลาปึ้ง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 นะ กี่นัดสิบนัดมั้งจำไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ ยิงระยะหกสิบหลาหกสิบเมตรอะหกสิบเมตรอะนะฮะ อันนี้ง้างนกยิงให้นอนยิงแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงหลังที่กำบังด้วยมือซ้ายมือขวานะครับแล้วไปยิงเหนือที่กำบัง จำไม่ค่อยได้มันสี่สิบกว่าปีแล้วเนอะมา แล้วก็มานับคะแนนกันนะครับที่จะยิงยากที่สุดคือหลุดคือระยะ ห้าสิบเมตรหรือหกสิบเมตรเนี่ยนะครับจะต้องยิงให้เข้าเป้าเป้า ตอนนี้ปืนมันห่วยไงปืนมันไม่มีศูนย์หน้าศูนย์หลังเวลานักยิงปืนเขายิงแข่งกันเนี่ยเขาชนะกันถ้าฝีมือเท่ากันชนะกันด้วยปืนนะครับนะฮะ ปืนยิงแข่งขันเนี่ยถ้าได้เป็นสมิธ โมเดิร์น สิบห้า เค สมิธเคเนี่ยมีศูนย์หน้าตั้งศูนย์หลังดี ลำกล้องหกนิ้วไอ้อย่างเงี้ยจะยิงแม่นและปืน automatic ถ้ายิงก็ถ้าเป็นสิบเอ็ดมมสิบเอ็ดธรรมดา ยู เอส Army ก็จะสู้ไอ้ปืนโกคับไม่ได้ ผมยิงชุดแรก ได้ เก้าสิบเก้าจุดหก ออกไปข้างนิดเดียวเกือบร้อยซึ่งเขาฝึกกันจะตายหาถึงจะได้จะได้เก้า เก้า เก้าสิบเก้าหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เขาเรียก พี พี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ได้อะไรนะ พี พี ซี ทองพิเศษนะฮะทองพิเศษเป็นลูกดาวแฉกๆนะฮะ โอ้โหคราวนี้ฮือฮาทั้งรุ่นเลย มันก็มาดูผมเลยลุ้นให้เลยวัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นเรื่องเลยครับ พอยิงชุดที่สองมันไม่ได้แล้วไม่ถึงเก้าสิบแล้วครับมันไซส์เพื่อนมาลุมกันมาเชียร์นะฮะความบีบคั้นกดดันมันเกิดขึ้นกับเรานะและกระสุนมันก็ไม่มีประสิทธิภาพถ้าเราจะยิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องเอาลูกนอกเขาเรียกลูกจุดสามแปดลูกแมทนะนะตอนนี้ลูกตำรวจอัดเองมันห่วยไง ความเร็วหรือว่ากลุ่มกระสุนมันสู้ไม่ได้นะฮะ นะผมก็ไม่ชอบยิงในระบบอย่างนี้นะครับนอกจากระบบตำรวจบังคับเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นผมก็ไปยิงปืนที่โคราช พอติดยศนายตำรวจร้อยตำรวจตรีเสร็จก็จะไปยิงปืน ยิงปืนยาวปืนสั้นที่โคราช ปืนยาวเนี่ยปีแรกก็ได้เหรียญทองพิเศษเลยทองพิเศษคือ มันจะมีเหรียญทองแดงเหรียญเงินเหรียญทองและก็ทองพิเศษนะครับถ้าทองพิเศษก็จะมีในบันทึกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ปีแรกใช้ปืนปรยบแปดสิบแปด ใช้ลูกขนาดไรเฟิลสามสิบศูนย์หกอ่ะปืนที่รอดอฝึกกันนะ ใช้ยิงสองร้อยเมตร ชุดแรกก็ได้ทองพิเศษเลย นะครับชุดแรกได้ทองพิเศษเลยพอปีที่สอง ก็ยิงด้วยปืนคาบินปสบแปดเจ็ดเป็นปืนกลมือคาบินนี่จะยิงลูกจะปลิวๆนิดหนึ่งนะครับเพราะเรายิงระยะสองร้อยเมตรไงนะฮะก็ยิงก็ได้ทองพิเศษอีกนะครับตอนหลังเขาให้ใช้ปืน เอส เค สามสิบสาม ยิงก็ได้ทองพิเศษอีกนะครับ แต่ปืนสั้นเนี่ยปืนสั้นที่ผมติดเนี่ย มันจะมีปืนสั้นรีวอลเวอร์ขนาดจุดสามแปดกับปืน automatic ขนาดสิบเอ็ดมมให้ไปยิงนะครับยิงก็ยังมีช้ายิงก็ยิงช้ายิงเร็วยิงเร่งอย่างเงี้ยอันนี้ได้ยากครับ ไอ้พวกปืนสั้นที่ใครจะได้เหรียญทองพิเศษเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เหรียญทองแดงกันนะครับเหรียญทองแดง หรือพัฒนาฝีมือดีมาหน่อยก็เหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองผมก็ได้ทองพิเศษตั้งแต่ปีแรกแล้วครับ ปีแรกก็ได้ทองพิเศษทั้งปืนสั้นรีวอลเวอร์กับ automatic ขนาดสิบเอ็ดมมแต่สิ่งที่ผมหวังมากกว่านั้นคือ อยากได้ที่หนึ่งของกรมตำรวจ ถ้าที่หนึ่งกรมตำรวจตำรวจมาแข่งกันทั่วประเทศเนี่ยใครได้ที่หนึ่งจะได้เหรียญทองคล้องคอไงแต่ผมต้องไปประกบโอ้โหรุ่นเก่าทั้งนั้นเลย พันตำรวจตรีสุพจน์พ่วงพัฒน์มือปืนทีมชาติพันตำรวจ เอกรังสิตยาโนไทยโอ้โห และเราเนี่ยมือปืนโนเนมนะครับแต่ตอนซ้อมผมเนี่ยนะ ผมไปซ้อมเนี่ยผมมั่นใจว่าผมต้องชนะพี่ๆเขาแน่เลย เพราะผมซื้อกระสุนทีก็ประมาณ สองพัน นัดอะและซ้อมปืนผมก็ดีแล้ว แต่พอไปยืนประกบเนี่ย มือไม่สั่นครับนิ่งแต่ขาแม่งพลิ้วเลย มาเนี่ยเพราะเรากลัวแพ้พี่เขาไง ท่านพี่ท่านเสียชีวิตไปแล้วพันตำรวจโทสุพจน์พ่วงพัฒน์นะครับ ท่านมือนิ่งมือนิ่งยิงเนี่ยปึ้งปึ้งนะครับสมัยนั้นท่านรังสิตยาโนไทยมือปืนทีมชาติเนี่ยท่านก็ ผมว่าท่านไซส์เหมือนกันนะท่านกลัวแพ้เด็กท่านกลัวแพ้เด็ก ขนาดมือระดับท่านรังสิตเหรียญทองพิเศษเนี่ยยังตกมาเหลือเหรียญเงินเลย แต่ท่านสุพจน์พ่วงพัฒน์เนี่ยชนะเลย ผมเนี่ยทองพิเศษหลายปีซ้อนแต่พอแข่งเพื่อจะดวลกันเอาเหรียญทองคล้องคอผมก็หล่นมาเหลือเหรียญเงินเหมือนกัน เพราะมือมันนิ่งแต่ขามันสั่นหน่อยๆอ่ะเพราะกลัวแพ้พี่เขามีพี่สุพจน์คนเดียวอ่ะ ที่ได้ที่หนึ่งได้เหรียญทองพิเศษคล้องคอไปแล้วมีท่านอารมณ์กฎสามเจริญคนหนึ่งมั้งผมไม่รู้ว่าใครได้ที่หนึ่งแต่ผมแพ้ผมก็ถามพี่ทำไมพี่ยืนนิ่งเหลือเกินแกบอกเฮ้ยมันต้องมีเทคนิคไอ้น้องบอกพี่มีอะไรกูมียา ท่านเอายาคอเฟเม็ดสีเหลืองๆกินไปสองเม็ดให้มันมึนๆเบลอๆแล้วก็ยิงไอ้เราเนี่ยมันยังสดอยู่พอไปเนี่ยไอ้ยืนข้างบนเนี่ยมันนิ่งยืนนะนิ่งเลยแต่ว่าขามันปิ้ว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 อย่างเงี้ยนะใจสู้ผู้อาวุโสไม่ได้นะผมบอกพี่ขอยาผมสักเม็ดได้ไหมคอเฟซึ่งคอเฟมันเม็ดนึงไม่กี่สตังค์หรอกเม็ดไม่ถึงบาทอะคอเฟยาแก้แก้ไข้หวัดอะ กินแล้วมันมึนๆไง ผมเลยบอกโอ้มีการโดบยากันด้วยนะ <laughs> สมัยก่อนแต่ผมก็ไม่ได้เหรียญทองครับก็ได้แค่ที่มาติดเนี่ยห้าเหรียญทองเหรียญทองพิเศษเหรียญทองพิเศษท่านสังเกตงี้ครับตำรวจที่ติดเหรียญทองเนี่ยตำรวจตำรวจที่ติดเหรียญทองเนี่ยคือมันจะเป็นทองเฉยๆนี่อย่างนั้นยังยังไม่ยังไม่นั่นนะถ้าเหรียญทองพิเศษจะมีลงยาแดงๆตรงกลางด้วยนะครับพอติดเครื่องหมายจะมีลงยาแดงๆตรงกลางด้วยของผมเนี่ยผมติดแค่สามเหรียญครับถ้าติดห้าเหรียญหรือหกเหรียญเจ็ดเหรียญเดี๋ยวเขาว่าบ้านะครับฟ้าจะผ่าเอานะครับก็ติดพอสมควรนะฮะเอาแค่นั้น เฮ้ยเรื่องผีเนี่ย ผมเป็นคนไม่กลัวผีแต่ผมเชื่อผีนะผมเคยเล่าเรื่องผีให้ฟังเนี่ย เรื่องผีที่ขนำใช่ไหมที่ตำรวจไปเจอใช่ไหม เอาว่าคนชื่อ เลวัตกลิ่นเกษรเนี่ยไปเจอผีมาเองอะ ที่อ้าว ไอปีพลโคทองเพื่อนยังไม่ตายยังเป็นพยานได้และตำรวจท่องเที่ยวที่สมัยนั้นเนี่ยเราไปเช่าบ้านกันตรงแยกหนองหอยอะ เป็นบ้านอยู่ในสวนลำไยแล้วก็มีต้นสักใหญ่อะไรใหญ่เลย ก็มีกระท่อมหลังหนึ่ง กระท่อมคือมีบ้านหลังมาเริ่มเลยนะตำรวจไปเช่าเดือนกี่ตังไม่รู้เป็นที่ทำการตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่สมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะแล้วก็มีบ้านในสวนลำไยอ่ะเหมือนบ้านคนสวนน่ะแต่พวกไอปีพล ไอพิชิตชัยไอมนตรีจะไปนอนที่นั่น ผมก็ไปนอนที่นี่ผมเป็นเพื่อนกับ ไอ ปีพลโคทอง เพื่อนรักกัน เวลาไปเชียงใหม่ผมก็จะไปนอนที่เนี่ย พอผมไปนอน เราไปถึงเนี่ยมันมืดแล้วผมก็นอนนอนก็ฝัน ฝันว่า มีผู้หญิงเนี่ย มาหลงรักเรา แล้วก็จะตามไปอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะมาสวยผู้หญิงสวยเนี่ยนะครับมาเราบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่เอาผมไม่เอาอย่างเงี้ยนะ ตกกระจายตื่นขึ้นมา ในขณะที่คนอื่นยังไม่หลับนะเพื่อนผมเนี่ยไอ้ไอ้จ่าพิชิตชัยไอ้จ่ามนมนตรีเนี่ยไอ้ปีพลโคทองนี่ยังไม่หลับนะ บอกเฮ้ยไอ้เหี้ยกูฝันร้ายมันบอกยังไม่ต้องเล่าฝันอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนมันบอกว่าฝันอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยฝันเหมือนกันบอกทำไมวะทำไมฝันเหมือนกัน มึงดูที่หัวนอนมึงนั่น ผมก็หันไปดูที่หัวนอนโอ้โหมีรูปผู้หญิงครับมีรูปผู้หญิงอยู่ ผู้หญิงที่เขาผูกคอตายอ่ะ แล้วมันก็เอาทองไปปิดที่รูปแล้วก็จุดธูปบูชากันว่าเป็นเจ้าแม่แล้วก็มีเสาตกน้ำมันด้วยบอกเลยมึงก็ไปบอกกูจะได้กราบพระก่อนนอนขอขมาบังเอิญมันเดินทางและเพลียไงพอเพลียเราก็หงายท้องนอนเลยแต่ว่าไม่ได้มาหลอกอย่างนี้นะไม่ได้มาหลอกเห็นตัวหรือเห็นกลิ่นศพนะครับ แต่เป็นเป็นฝันเป็นฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นใครไปนอนบ้านหลังนี้ก็ฝันทุกคน แต่นี้พอมันมีข่าวออกมาว่าตำรวจกับชาวบ้าน ไปที่ขนำล้าง ที่ปรากฏว่าผู้หญิงท้องโดนงูรัดตายหรือว่าฆ่าตัวตายอะไรก็ไม่รู้นะ วิญญาณเขาเนี่ยยังไม่ถึงคราวตายก็จะเป็นสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่บริเวณนั้นน่ะนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอายุเยอะๆถึงคราวตายไปตามวัยวิญญาณก็ไปตามบุญตามกรรมที่ก่อมาแต่คนตายโหงคนอุบัติเหตุโดยเฉพาะคนตายท้องกลมเนี่ย ผีดุน่าดูนะ <laughs> คนตายท้องกลมเนี่ยผีดุน่าดูนะฮะ แต่ว่าหลังหลังจากไปเจอไอ้เรื่องผีผีหลอกวิญญาณหลอนอะไรเข้ามาผมก็พกมีดหมอพอพกมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็ไม่มีวิญญาณกล้ามากวนนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันอะไรพระนี่ช่วยไม่ได้นะครับ ของพระเนี่ยนะให้ค่อยก็อยู่กับคอเนี่ยผีก็ยังหลอกอยู่นั่นเนี่ย มาผียังหลอกมาให้พนมมือนะโดนผีหลอกตอนที่ไปเอาลิ้นหัวใจอ่ะ เรื่องลิ้นหัวใจผมไปเอาลิ้นหัวใจดันมาใส่ในเสื้อไงผีหลอกลากประตูคลืดมองเห็นอยู่เงี้ยลากประตู ลากประตูแต่ไม่เห็นตัวไม่เห็นอะไรไอ้นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวคุณจะหาว่าเพ้อเจ้อ แต่ผมถ้าไม่เจอกับตัวเองผมก็ไม่เล่าไม่เล่าให้ฟังฮะมา